เชิญขวัญ
ไหว้ตามจุดอะ
อยู่ที่ไหนคะ
ไหว้ที่เขามีจุดที่หนึ่งจุดที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะแป๋ว
วัดจุฬามณี หันมาบอกกันเลยหันมาบอกดีๆเร็วแล้ว
ซื้อชุดเดียว
ไหนมีอะไรนะ มีไก่ดู ไหนโอ้พอแล้วพอแล้วมานี่มา เดี๋ยวมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ ดีเปล่า นี่วันนี้มากันพร้อมหมดเลยนี่มีชวินด้วยโอ้ยชวินเพิ่งขวบนิดๆไหนเชิญขวัญไปอยู่กับชวินก่อนนี่อยู่กับชวินก่อนเร็ว
เดินเนี่ย เดินเลยลูกเดินเลย
เฮ้ย
ระวังน้องระวังน้อง
เดี๋ยว
มันที่มันต่ำลูกน้อง
เดี๋ยว ชวิน ชวิน
ขวานอย่าไปชนน้องนะ
ชวิน เชิญขวัญยืนข้างชวินก่อนนี้ อันนี้
ชวิน
มากันหมดเลยวันนี้ไป ไหว้พระกันดีกว่า นี่ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่นะครับ ถึงโบสถ์แล้ว
เมื่อก่อนมีรถตู้ลูกน้องเขาไปขับให้ลูกน้องขับผมไม่ขับเอง
โบสถ์แล้วนะครับ
เรียนเชิญนะครับเป็นบุญต่อบุญสร้างสะพานบุญนะครับนำข้าวสารที่ท่านทำบุญแล้วนะครับน้ำดื่ม ไปถวายหน้าปู่ท้าวเวสนะครับถวายเสร็จแล้วนะครับกอดชุดสังฆบุญแล้ววางไว้เลยนะครับวางไว้ที่โต๊ะแดงด้านหน้านะครับอธิษฐานให้ดีนะครับว่าวันนี้นะครับเราได้ถวายข้าวสารน้ำบุญขึ้นเหนือหน้าอกนะครับแล้วถวายท่านปู่ท้าวเวสนะ
วิ ชวิน แอะ
ไปองค์นู้นหรือไปองค์นี้
ครับ ขอบุญบารมีหลวงปู่ท้าวเวสนะครับ
มีหลายองค์เหรอ
มีหลายองค์
เรียนเชิญนะครับถวายข้าวน้ำดื่มนะครับเรียน
นี่ก็องค์ตรงนู้น
องค์นี้ก่อนก็ได้องค์นี้ก่อนก็ได้
เชิญนะครับ
นักเลงเหรอมาเดินชนนะฮะ
เสียงขวาน เอ๋ เสียงขวานเสียงขวานหยิบอะไรมา
แม่วันอะไร
เสียงขวานต้องสีส้ม
วันจันทร์ วันจันทร์สีเหลืองอ้าววันพฤหัส อ้าวแล้วไงต่อ
อ้าวลอกวันกันนี่
วันอาทิตย์
พระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ
ไปเชียงขวัญได้แล้วไหนหันมาสิ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณโยมนะครับเรียน่เชิญด้านนี้นะครับเรียนเชิญด้านนี้นะครับเป็นบุญต่อบุญสร้างสะพานบุญนะครับ
นี ไปถือด้วยกันถือด้วยกัน เดี๋ยวค่อยถือเดี๋ยวค่อยถือไป
การทำบุญเข้าส น้ำดื่มนะครับถวายปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ
เชิญขวัญ นี่เรามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนกันนี่ วัดจุฬามณีนะครับ ทวิน นี่นะครับอันนี้อีกองค์หนึ่ง สวยมาก วัดจุฬามณีครับมากันได้ นี่จะทุ่มแล้วคนยังเยอะอยู่เลย